สวัสดีครับผมแก๊ปจากร้านดาววิถีประดับยนต์นครปฐมนะครับวันนี้จะพามาชมรถเทสลานะครับตัวนี้เป็นตัวโมเดล 3 นะครับ ได้เข้ามาทำการติดฟิล์มนะครับรถออกมาใหม่นะครับ ได้เข้ามาทำการติดฟิล์มนะครับโดยเลือกเป็นฟิล์มของ 3M นะครับ เรามาดูด้านข้างกันนะครับ นี่ประตูด้านหน้านะครับ3แผ่นหน้านะครับเลือกเป็นฟิล์มเซรามิก 3M แล้วของ 3M นะครับรุ่น Ultra Clear นะครับ รหัส IR25 นะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับเป็น Ultra Clear เหมือนกันนะครับเป็นรหัส 05 นะครับ 80% เดี๋ยวชมดูกว้างกันอีกทีนะครับ ด้านหน้านะครับ IR 25ด้านหลัง IR 05นะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ตัวนี้นะครับด้านบนนะครับ ติดเป็นตัว 3M Crystalline นะครับรุ่นท็อปสุดนะครับ เน้นกันร้อนสูงนะครับเพราะตัวนี้ตัว หลังคานะครับ เป็นกระจกเต็มแผ่นเลยนะครับ เน้นกันร้อนสูงก็เลือกเป็นตัวฟิล์มของ 3M Crystalline นะครับรหัส C40 นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันครับ นี่นะครับ IR 25นะครับอันนี้3แผ่นหน้านะครับ เน้น ทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับ ด้านหลังนะครับ05นะครับ 80% นี่หลังคาด้านบนนะครับ ตัวนี้เป็น Crystalline นะครับ Crystalline นะครับ C40 นะครับนี่ Crystalline C40 นะครับ ความเข้มก็จะประมาณนี้นะครับ ท่านใดนะครับสนใจนะครับติดตั้งฟิล์มรถเทสลานะครับ ก็สอบถามกันได้ที่ 084-1217115 แก๊ปดาววิถีประดับยนต์นครปฐมครับ